เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋านะคะ วันนี้จ๊ะจ๋าพามาชมในส่วนของเก๋งนะคะ Mazda หนึ่งจุดสาม SP ห้า ประตูสีดำสภาพสวยนะคะ ใครตามหารายละเอียดสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะสำหรับรถเก๋งนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสาม นะ ปี สองพันยี่สิบสอง ไม่ หกหมื่น นะคะท่านผู้ชมนะคะ ได้ตัว ห้า ประตูแล้วก็ตัว Mazda เนี่ยบอกได้เลยว่าฟังก์ชันค่อนข้างให้เยอะ แล้วก็สภาพสวย ราคาค่าตัวคันนี้อยู่เพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจนะคะติดตามนะคะ สอบถามได้เลยนะคะสำหรับรถเกรด A ไม่หลักหมื่นนะคะสภาพสวยแบบนี้นะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กสีดำนะคะ ดิสสี่ล้อนะคะ ตัวไฟนะคะ ตัวกระจกนะคะ มีไฟเลี้ยวมองข้าง แอล อี ดี นะคะ กระจกเนี่ยก็เป็นตัวพับอัตโนมัติไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย ถือว่าเป็นรุ่นที่หาหายากนะคะ แล้วก็ถามว่าขายดีไหม ถ้ามาปุ๊บนะคะ ก็คือค่อนข้างจะไปไว เพราะว่าตัวรถเนี่ยนะคะ เดิมแล้วก็ไม่ค่อยได้มีมาบ่อยนะคะ เพราะว่าส่วนมากก็จะเป็นตัวซีดานนะคะ นานๆจะเป็นตัว ห้า ประตูหรือว่าแฮชแบ็กเข้ามานะคะ รับประกันได้เลยนะคะ รถเดิมทั้งคันนะคะท่านผู้ชมสวยมากนะคะ พร้อมสปอยเลอร์ คือ Mazda เนี่ยเขาได้ความสดโดดเด่นนะคะ ในเรื่องรูปทรงนะคะ แล้วก็แล้วก็ช่วงล่างนะคะ Mazda เนี่ยค่อนข้างจะขึ้นชื่อเลยเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้นะคะ ไม่อยากดาวนะ ไม่อยากดาวแล้วก็สามารถทำได้นะคะ สามารถทำได้นะคะ ไม่ต้องใช้งบดาวนะคะท่านผู้ชมสนใจทักเข้ามาได้เลยนะ ตัวรถภายในนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ วันนี้มามืดนิดนึง ตัวรถภายในเป็นเบาะหนังนะคะท่านผู้ชมสภาพไม่ช้ำนะ โครงสร้างสวยๆเดิมๆนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามานะคะ รถสวยจริงนะคะท่านผู้ชมนะคะ ตัวเบาะหนังนะคะ เบาะเดิมเบาะแท้นะคะ สวยนะคะ แผงประตูสดนะคะท่านผู้ชมนะ นี่นะคะ ตัว ประตูนะคะที่เปิดนะคะ ตัวรายละเอียดโครงสร้างเดิมสวยนะคะท่านผู้ชมนะนี่นะคะ ตัว เกียร์นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตรงหนังเนี่ยขึ้นสวยนะคะ ตรงคอนโซลด้านหน้านะคะ ตัวมีเป็นหนัง soft touch ด้วยนะคะ รายละเอียดเดิมนะคะท่านผู้ชมนะคะตัดดูรถตัวจริงได้ที่ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพได้เลยนะคะ เรามีการคัดให้แล้วนะคะสำหรับตัวรถนะคะสำหรับ Mazda นะ เรามีการคัดให้แล้วนะคะท่านผู้ชม ถามหารุ่นนี้นะคะ ใครเห็นคลิปนี้แล้วรีบคว้าไว้เลยนะคะท่านผู้ชมความสวยความโดดเด่นนะคะ รับรองขับดูเท่นะคะทรง smart แน่นอน สวยมากค่ะท่านผู้ชม ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะคะ ฟรีดาวก็ตกผ่อนเดือนละประมาณ เจ็ดพัน นะคะ แปดร้อย บาทนะ อ่ะถึง เจ็ดพันแปดร้อย ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย เจ็ดพันหกร้อย ประมาณนี้ ฟรีดาวแล้วก็ผ่อนได้นานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดนะคะ สนใจทักเข้ามารายละเอียดเพิ่มเติมนะคะของเรานะคะท่านผู้ชมนะคะ สามารถทักสอบถามกับจ๊ะจ๋าโดยตรงได้นะคะ กลิ้งกลางสายตรงเข้ามาได้เลย ค่ะ มาชมในส่วนตัวของเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ Mazda นะคะ หนึ่งจุดสาม นะ เป็นตัวเบนซินล้วนนะคะท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยใช้ไป หกหมื่น กิโลถือว่าใช้น้อยนะคะ นี่ขนาดมาค่ำนะคะท่านผู้ชมสภาพยังสดอยู่เลยนะ ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราเช็คค่า ซี ซี เอ ให้นะคะว่ายัง ใช้งานได้ปกติไหมหรือว่ามันต่ำกว่ามาตรฐานนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นลูกใหม่ให้ เรามีการตรวจเช็คก่อนส่งมอบแน่นอนนะคะ นี่ตัวรถสวยมากนะคะท่านผู้ชมนะคะน็อตฝากระโปรงไม่มีแกะนะคะ โครงสร้างเดิมสวยนะคะท่านผู้ชมนะนี่ฝาหม้อน้ำไม่มีโก่งนะคะ รายละเอียดตัวรถสวยเดิม นะคะ นี่สภาพสวยๆใหม่ๆเลยนะคะท่านผู้ชมนะใครตามหานะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ ใครสนใจอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะสอบถามจ๊ะจ๋าเพชรยนต์เข้ามาได้นะคะ รับรองว่าได้คำตอบทุกคำถามแน่นอนนะคะ ส่วนการจัดไฟแนนซ์ขอสินเชื่อนะคะ ทุกอาชีพนะคะ ขอย้ำทุกอาชีพสามารถเช่าซื้อได้นะคะ ออกไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดนะคะ ติดตามสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ น้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ยินดี support ดูแลลูกค้าทั่วประเทศค่ะนะคะ ดูแลเคสเองทุกเคสนะคะ เคสยากเคสง่ายอยากให้ช่วยดันอยากให้ช่วยปั้น หรือว่าติดขัดปัญหาตรงไหนนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามกับจ๊ะจ๋าเข้ามาได้เลยนะคะ รับประกันความพึงพอใจนะคะ สนใจนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยอยากให้จ๊ะจ๋ารีวิวรุ่นไหนนะคะ รับรองได้รถสวยแน่นอนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ